สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อม power supply ของ Innosilicon นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ T สอง นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ power supply ของ T สอง เครื่องขุด จากค่าย Innosilicon นะครับ ข้างในก็ จะประกอบไปด้วย สาม โมดูลนะครับ มีโมดูลที่หนึ่ง โมดูลที่สอง โมดูลที่สามนะครับ ช่วยกันแชร์ลิง กระแสนะ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ด อ่า ชุด เขาเรียกว่าไฟเลี้ยงวงจรนะครับ บอร์ด บอร์ดด้านบน เดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ จ่ายไฟ เข้าที่ปลั๊กนะครับ สวิตช์ เปิดไว้เลยก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว โหลดแทนฟิวส์นะครับ จะได้ป้องกันเวลาเกิดการช็อตนะครับ ตัวนี้น่าจะ มี มีทำกันเกือบทุกคนนะครับ ก็ต่ออนุกรม นะครับ ผ่านสวิตช์นะครับ เข้าที่ตัว power supply เดี๋ยวเราก็เปิดสวิตช์ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ปกติไฟจะติดนะครับ แล้วตัว ชุด ไฟเลี้ยงวงจรจะเริ่มทำงาน ถ้าตัวปกตินะครับ เราก็จะมีเสียงดีเลย์ดังแต๊กนะครับ ซึ่งตัวนี้ ไฟไม่ออกนะครับ นะครับ เงียบ จากนั้นเราก็มาเช็คไฟนะครับ จุดที่เช็คไฟนะครับ ก็ง่ายๆเลย ไฟเลี้ยงเข้ามาในวงจรผ่านชุดบิดนะครับ แล้วไฟจะวิ่งขึ้นมาที่ชุดปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นไฟ จากชุดบิดนะครับ วิ่งขึ้นมาเลี้ยงที่วงจรด้านบนนะครับ จากนั้นวงจรด้านบนก็จะทำการสร้าง นะครับ ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ แล้วก็จ่ายย้อนลงมา ที่ปลั๊กเดิมนะครับ ก็อาการส่วนมากก็จะเป็นอาการ ไฟไม่ออกนะครับ ก็ วิธีการตรวจซ่อมก็ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ หลักการทำงานคร่าวๆก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ ก็หากมี power supply รุ่นนี้เสียนะครับ T สอง สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ รุ่นจะเป็นชื่อรุ่น จี หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับ จี หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับ นะครับ ก็หลักการทำงานคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูกันว่าหลังจากซ่อมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ วิธีเช็คไฟนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟชุดนี้จะต้องได้ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ไฟไม่ออกนะครับ ส่วนไฟที่จ่ายก็จะต้องเข้ามาประมาณ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ เราต่อโหลดแทนฟิวส์นะครับ มันก็เลยได้แค่นี้ ถ้าถ้าเสียบปลั๊กตรงจะได้ สามร้อยยี่สิบห้า โวลต์ แต่จริงๆ ถ้างานปกตินะครับ ตำแหน่งขาที่นะครับ ขาที่หนึ่ง ขาที่สอง ขาที่สามนะครับ จะต้องได้ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ถ้างานปกตินะครับ จะได้ สิบเจ็ด โวลต์ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งขาที่สามที่ผมบอกนะครับ จะต้องได้ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้ไฟไม่ออกนะครับ เดี๋ยวทำการซ่อม เดี๋ยวมาดูหลังจากซ่อมว่าจะได้ไฟเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราซ่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เวลาผมเปิดสวิตช์ใช่ไหม จะมีเสียงดังของรีเลย์นะครับ ดังแก๊กหนึ่งนะครับ หรือง่ายๆครับ วัดไฟเลยก็ได้ครับนะครับ มันจะเปิดสวิตช์นะครับ นะครับ ตอนนี้เราเราต่อโหลดแทนฟิวส์นะครับ จะได้ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าโวลต์นะครับ นะครับ ไฟตัวนี้จะออก สิบเจ็ด โวลต์ แล้วก็ถ้า พี เอฟ ซี ทำงานนะครับ เราจะกระพริบนะครับ นะครับ อันนี้คือวงจรทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าไฟยังไม่พอเพราะว่ามันมีหลอดไฟถ่วงอยู่นะครับ ครับไฟตรงนี้ สิบเจ็ด โวลต์กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับขาที่ห้านะครับ ประมาณ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้ discharge แล้วนะครับ ก็หลักการซ่อมก็รุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับ ก็หากใคร สนใจซ่อมก็สามารถส่งมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางในการตรวจซ่อม นะครับ หรือใครซ่อมไม่เป็นก็สามารถส่งมาได้นะครับ สวัสดีครับ